สวัสดีครับ 1 นาทีกับกรมวิทยาศาสตร์บริการ ขอนำทุกท่านมารู้จักกับ การบริการพัฒนาศักยภาพหน่วยตรวจสอบและรับรอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริการของกรมวิทยาศาสตร์บริการครับ การบริการพัฒนาศักยภาพตรวจสอบและรับรอง มีหน้าที่ให้บริการทางวิชาการเชิงลึก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยตรวจสอบและรับรอง CAB ได้แก่ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบและสอบเทียบ Laboratory หน่วยตรวจ Inspection Body และหน่วยรับรอง Certification Body ตามระบบโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ NQI ให้มีมาตรฐานสากล และเพียงพอต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เช่น ห้องปฏิบัติการสามารถเตรียมความพร้อม จัดทำเอกสารในระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการ ดำเนินการด้านวิชาการคุณภาพ ตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการยื่นขอรับรองระบบคุณภาพได้นั่นเองครับ ในปีที่ผ่านมาได้ให้บริการเตรียมความพร้อมแก่ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ในการจัดทำเอกสารในระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการ และดำเนินการด้านวิชาการคุณภาพตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 ไปแล้วจำนวน 10 ห้องปฏิบัติการ และมีแผนการขยายจำนวนห้องปฏิบัติการที่จะได้รับการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกในปีถัดไป ทั้งนี้ห้องปฏิบัติการที่ได้รับบริการ สามารถดำเนินงานตามระบบคุณภาพตามมาตรฐาน ISO IEC 17025 ได้อย่างต่อเนื่อง โดยสามารถยกระดับศักยภาพห้องปฏิบัติการ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระหว่างประเทศได้ครับ สำหรับผู้ที่ต้องการขอใช้บริการ สามารถติดต่อได้ที่ กองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ Call Center 02 201 7000 หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของกรมวิทยาศาสตร์บริการได้เลยครับ กรมวิทยาศาสตร์บริการ ยินดีให้บริการด้วยคุณภาพ และมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวัสดีครับ